วันนี้เราจะมาดูประโยชน์และโทษของผักขมค่ะ ผักขมเป็นผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และผักโขมมีคุณค่าทางโภชนาการมากอยู่พอสมควร สรรพคุณของผักโขมมีดังนี้ มีโปรตีนสูง ช่วยต้านอาการอักเสบ บำรุงกระดูก กระตุ้นการย่อยของอาหาร และลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ บำรุงสายตา ดีต่อคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ซึ่งสรรพคุณทางยาก็ถอนพิษร้อนแก้ไข้แก้คัน บรรเทาอาการปวดท้องเฉียบพลัน บรรเทาอาการอักเสบรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ด้วยค่ะ ซึ่งเราก็นำรากหรือว่าต้นของผักโขมมาโขลกโขลกโขลกแล้วก็โปะตรงบริเวณที่เป็นแผล หรือว่าตรงที่เราคันก็จะบรรเทาได้ด้วยค่ะ นี่คือสรรพคุณของผักโขมค่ะ